ข้อสาม ถ้ากำหนดทิศทางเป็นองศาด้วยการบอกค่าของมุมที่วัดจากทิศเหนือไปตามเข็มนาฬิกา ซึ่งมีการซึ่งมีค่าอยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงสามร้อยหกสิบ องศา โดยใช้ระบบตัวเลขสามตัว three figure system เช่น ศูนย์ สามศูนย์ องศา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศา ในการระบุทิศ จงเขียนส่วนของเส้นตรงที่มีทิศทางแทนปริมาณเวกเตอร์ต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรไปทางทิศเหนือ จากสิ่งที่โจทย์เขาบอกนะคะ นั่นหมายถึงว่าในการที่เราจะวัดมุมนะคะ คือเราจะยึด ทิศเหนือเป็นหลัก ทิศเหนืออย่างนี้นะคะ ก็คือถ้าเกิดวัดมุมไปเท่าไหร่ก็ตาม เราจะต้องวัดจากทิศเหนือไปทางตามเข็มนาฬิกา ก็คือหมุนวนอย่างนี้นะคะ ตามเข็มนาฬิกา ซึ่งจากข้อหนึ่งเขาบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรไปทางทิศเหนือ ก็แสดงว่าไปทางทิศเหนือแบบนี้ แล้วเราก็จะเขียนแบบนี้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร เพียงเท่านี้เองค่ะ ก็จะเขียน ส่วนของเส้นตรงที่มีทิศทาง แทนปริมาณเวกเตอร์ได้นะคะ อันนี้คือส่วนของเส้นตรงที่มีทิศทางแทนปริมาณเวกเตอร์ ซึ่งมีทั้งขนาดและทิศทางนั่นเอง ปริมาณเวกเตอร์นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรเป็นขนาด ในขณะที่ทิศทางคือทิศเหนือทิศใต้หรือว่าบอกมุมเป็นกี่องศาอย่างนี้นะคะ เรียกว่าทิศทาง ต่อมาข้อที่สอง สามสิบ เมตรไปทางทิศ หกสิบ องศา จากข้อนี้เนี่ยการที่เขาบอกว่าไปทางทิศ หกสิบ องศา นั่นหมายถึงว่า หกสิบ องศาวัดจากทิศเหนือไปตามเข็มนาฬิกานะคะ ในข้อสองเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะต้องตั้งเอาไว้ก่อนว่านี่คือทิศเหนือ แล้วเขาไป หกสิบ องศา ก็คือประมาณนี้ นะคะ เพราะว่าต้องมาด้านนี้เพื่อ เพราะว่าเป็น เพราะว่าจะต้องวัดตามเข็มนาฬิกามา หกสิบ องศา อย่างนี้นะคะ แล้วก็เขียนแบบนี้นั่นเอง เท่านี้ก็ได้แล้วนะคะ สามสิบ เมตรไปทางทิศ หกสิบ องศา หกสิบ องศาวัดจากทิศเหนือมาตามเข็มนาฬิกานะคะ ต่อมาข้อที่สาม แปดสิบ กิโลเมตรไปทางทิศ สามร้อย องศา ก็ สามร้อย องศา ก็ยังคงต้องวัดจาก ทิศเหนือแบบนี้นะคะ ต้องวัดจากด้านเหนือมา สามร้อย องศา สามร้อย องศาก็มาประมาณอย่างนี้ นะคะ แล้วก็ขีดขึ้นไป อย่างนี้เนี่ย สามร้อย องศา อย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นระยะทาง แปดสิบ กิโลเมตรนั่นเอง เราจะมาวัด สามร้อย จากด้านทวนเข็มไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องยึดตามหลักที่เขากำหนดเอาไว้ หลักนี้ใช้กันเยอะมากนะคะ วัดจากทิศเหนือไปตามเข็มอย่างนี้นะคะ ต่อมาข้อที่สี่ เพราะว่าเขาบอกว่าไปทางทิศอย่างนี้ คือเราก็ต้องยึดตามหลักการของเขานะคะ ข้อที่สี่ สิบ กิโลเมตรไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ก็คือคำว่าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ตรงไหน ก็คือ จาก อย่างนี้นะคะ ทิศตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ทางนี้ ไป สิบ กิโลเมตรนะคะ โดยระยะทางที่ต้องวัดเนี่ย อันนี้คือตะวันออก อยู่ทาง เอ่อ อันนี้คือ สี่สิบห้า องศานะคะ คือทิศเนี่ยจะแบ่งเป็นทิศเหนืออย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วอันนี้คือ ตะวันออก นี่คือ ตะวันตก และนี่คือทิศใต้ เขาบอกว่าตะวันออกเฉียงเหนือก็หมายถึงว่าไปทางตะวันออก โดยที่เฉียงขึ้นไปทางเหนือ อย่างนี้ เหนืออยู่นี่ ตะวันออกอยู่นี่นะคะ ตะวันออกเฉียงเหนือก็เลยเป็นแบบนี้ โดยที่ ระยะที่วัดมาเนี่ยจะต้องเป็น สี่สิบห้า องศา หรือว่ากึ่งกลางระหว่างทิศเหนือกับทิศตะวันออกเท่านั้นนะคะ ถ้าเขาบอกว่าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นั่นหมายถึงว่าไปเป็นระยะทาง สี่สิบห้า องศาวัดจากทิศเหนือนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นขนาด สิบ กิโลเมตรแบบนี้ นะคะ อันนี้ ทั้งหมดนี้นะคะ ข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่วาดที่เราวาดกันมานี้นะคะ ก็คือส่วนของเส้นตรงแสดงทิศทางปริมาณเวกเตอร์ ซึ่งก็มีทั้งขนาดและทิศทางนั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็ เสร็จแล้วนะคะ